ตามทันทีแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทอดต่อนะวีละแค่เก้าสิบใหญ่ หมูย่างนะคะ ไปทับค่ะทำนะคะกล้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำขนมโตเกียวง่ายๆนะคะ ด้วย แป้งแพนเค้กกันดีกว่าค่ะ ไปลุยกันเลย แป้งแพนเค้กนะคะ ก็ผสมไข่ ผสมนมนะคะ ก็เพิ่มน้ำตาลนะคะ ไปนิดนึง ใครจะไม่เติมก็ได้นะคะ สิชาว่าเติมแล้วมันอร่อยกว่าค่ะ นี่นะคะ ก็ให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ นี่นะก็ใช้ไม้ตักแป้งแพนเค้กออกมาวนๆๆๆนะคะ ให้ได้ไซส์ตามที่ต้องการค่ะ นี่เป็นไส้ไส้กรอกนะ จะหั่นครึ่งอย่างนี้หรือจะหั่นสี่ก็ได้นะคะ นี่ทำให้ดูสองแบบนะ แบบหั่นครึ่งแล้วก็ หั่นสี่ นะ หั่นครึ่งก็ได้ หั่นสี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ชอบไส้เยอะไส้น้อย บีบมายองเนสลงไปค่ะ ม้วนกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นปูอัดมายองเนสนะคะ ใครไม่สะดวกฉีกก็ทั้งอันแบบนี้ได้เลย ขนมโตเกียว ทำกินเองง่ายๆด้วยแป้งแพนเค้กนะคะ ไปลองทำดูนะ อืม มันก็อาจจะแบบไม่ได้กรอบเท่าที่ไทยนะ แต่มันก็ได้อยู่อะ ฟิลมันได้อะ ซื้อกินไม่ได้ก็ทำกินเอง ไปลองดูค่ะง่ายๆ อืม นี่ก็ นี่ไส้ไส้กรอกนะคะ กับไส้ปูอัดนะ วันนี้นะคะ สิชาจะลองทำขนมชั้นครั้งแรกนะคะ จะมูหรือจาเดี๋ยวก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ นึ่งสีเขียวก่อนนะ สีแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าชั้นแรกเซ็ตตัวแล้วหรือยัง โอเค มาใส่ชั้นที่สองกันนะ ชั้นที่สองเป็นสีขาวนะ นี่นะสีเขียวกับสีขาว ไม่ค่อยเขียวเนอะสีไม่ต่างกันมาก อย่ามาดูว่าตอนนึ่งเสร็จมันจะเขียวไหมนะ โอเคเรามาหยอดชั้นที่สามกันนะ ว้าว ที่สามก็สีเขียวนะ พิมพ์นี้จะได้กี่ชั้นเหมือนกัน ไม่รู้จะหนาไปด้วยหรือเปล่า ทำครั้งแรก ทุกอย่างสุ่มหมดเลยจ้ะ แต่ว่าหยอดสนุกดีนะ สนุกดีอะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะ เราก็จะเอาออกไปพักให้เย็นนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ก็ยังร้อนอยู่นะ สีไม่ค่อยเขียวอ่ะ สงสัยต้องปั้นใบเตยเพิ่มหรือเปล่า ทำครั้งแรกดูดิ สีไม่ต่างกันเลยอ่ะ โอ้ยร่วง สีไม่ค่อยต่างกัน <laughs> ปั้นเขียวน้อยไปอ่ะ อืม ปั้นใบเตยน้อยไป อืม ร้อนนุ่มมากเลยค่ะ อืม มันยังร้อนอยู่ไง โอ้ยแต่นุ่มมาก อร่อยกำลังอร่อยเลยอ่ะ อืม หวานกำลังดี อืม เสียดายมันไม่เขียว นี่นะคะ หน้าตาขนมชั้น เซตแรกนะคะ ปั่นใบเตยน้อยไปหน่อย สีเลยไม่ค่อยชัด แถมใช้น้ำตาลทรายแดงด้วยค่ะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยขาวค่ะ มันจะเป็นแบบขาวแดงๆอ่ะ ก็เลยสีกลืนกันไปหมดเลย เดี๋ยวมารอดูเซตที่สองนะ เพราะว่าใส่สีเขียวไปเพิ่มแล้ว ที่สองใช้ผงผักนะคะ ไม่ได้ปั่นใบเตยเพิ่ม นี่นะคะ เซตที่สองอ่ารอบนี้สีเขียวโอเคเลย นี่คราวนี้เห็น layer ชัดแล้ว นี่อันนี้เป็นพิมพ์น้องหมีนะ น่ารักเลย เจ๊楽しいですか楽しいですかパパがเอตาวะパパเอตาเอตาวะเอตาวะบ๊ายบายไอชีกัมบัตเตกัมบัตเตน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ป๊าป๊าบอกกลัวเย้ใกล้จะครบรอบแล้วป๊าป๊าโควายเดสกาชีไอชีกัมบัตเตวูฮายาอิ ไอตาว้าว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  ไอตาเย้ บ๊ายบาย 早いเอตา อ่ามวยไก่หาอากาศเนี่ย Let's go ว้าว บ๊ายบาย หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วทำขนมชั้นใบเตยนะ อาทิตย์นี้มาทำขนมชั้นชาไทยบ้างค่ะ นี่ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว สีสวยไหม นี่สีสวยนะ เราเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วดูซิมันจะกลายเป็นอะไรนะ ปลาแซลมอนไหม <laughs> เห็นเขาชอบเอามาทำเป็นปลาแซลมอนกันเนี่ย เลื่อน Facebook เจอสูตรหมูทอดชาววังนะคะ ไม่รอช้านะคะ ทำตามทันที ออกมาสีสันเป๊ะนะคะ รสชาติอร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ฟินไปเลยจ้า นี่จะลองทำมะระญี่ปุ่นนะคะ ยัดไส้หมูสับนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นรสชาติยังไงนะ เดี๋ยวมาลองดูกัน ลองนับครั้งแรกค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ไม่เขียวปีแล้ว แต่ว่ายังแข็งอยู่ เดี๋ยวรอให้มันนิ่มอีกหน่อยนะคะ น้ำซุปมีความขมนิดๆแล้ว พี่คนไทยนะคะ ให้กะเพราสดมานะคะ ไม่รอช้า รีบจัดเมนูกะเพราเลยค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ผักชีปลูกเองสด ใบใหญ่มากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มจืดมะระญี่ปุ่นยัดไส้นะคะ นี่ ทำกะเพราไก่ไว้ให้วากะนะคะ นี่นะ ดูสิ กล่องเบ้อเริ่มเลย เพื่อนมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ หิ้วของมาฝากจากไทยค่ะ กล่องใหญ่มากเลย มาแกะกันดีกว่า นักงานแกะนะ อืม โอ้โห อาชาอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย แฮกตา แฮกิตา อะไรเอ่ย ว้าว เต็มเลย มีซอสด้วย พริกป่น ว้าว เพียบเลย นี่น้ำพริกนะคะ อันนี้น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม โอ้โห ดูคุณเพื่อนแพ็คมาอย่างมืออาชีพ เดี๋ยวมาแกะดูนะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ของที่ได้มาทั้งหมดค่ะ โอ้โห คุณเพื่อนจัดเต็มมาให้มากเลย ขอบคุณมากๆเลยหู มาเที่ยวยังหิ้วของกินมาฝากเพื่อน น่ารักที่สุด ทำข้าวผัดปลาข้าวสารให้ลูกนะคะ แล้วก็มีปลาทอดด้วยค่ะ ส่วนของตัวเองจะกินปลาทูต้มนะคะ เป็นปลาอาจินะคะ วันนี้ได้ตัวใหญ่มาค่ะ ก็เลยทำปลาทูต้มค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวมันใหญ่นะ ก็เลยหั่นค่ะ จะได้ใส่ชามได้ มันใหญ่มาก รอบที่แล้วนะคะ ทำแกงจืด ต้มจืดมะระไปแล้วนะ นี่ วันนี้ทำเป็นแกงกะทิมะระบ้างนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยแล้ว น่ากินไหม นี่ทำกุ้ยช่ายทอดง่ายๆในกระทะเลยนะคะ ดู ดูใน Facebook มาแล้วค่ะ เลื่อนฟีดเจอ เราทอดในกระทะแบบนี้เลย แล้วก็เอามาแบ่งเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะกรอบนอกนุ่มใน ก็เลยลองทำดูค่ะ กลิ่นหอมแบบกุ้ยช่ายทอดเลยจริงๆ ก็กุ้ยช่ายทอดอะนะ มันก็ต้องกลิ่นนี้แหละ อ่า ดูสิ ดูแป้งข้างในดิ แป้งข้างในฉ่ำๆ แล้วก็ข้างนอกกรอบๆนะคะ ถ้าชอบกรอบกว่านี้ก็เนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็เอาไปทอดอีกรอบก็ได้ให้มันกรอบทั่วนะคะ จะลองกินแบบนี้ดูค่ะ นี่หั่นเสร็จแล้วนะ ก็หน้าตาน่ากินอยู่นะ ถ้าใครอยากได้กรอบกว่านี้ก็ใส่น้ำมันทอดต่อนะคะ ทอดให้มันกรอบๆกว่านี้อีกก็ได้นะคะ สิชาจะลองทานแบบนี้เลยนะคะ แบบกรอบนอกนุ่มในดูค่ะ นี่ทำน้ำจิ้มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ลองชิมดูนะ
クレタ。エタエタ
อืม เอตา
エタオラジ
อืม
クレタ
กรอบนอกนุ่มใน
クレタバス。
อืม ทำง่ายด้วยไม่ต้องนึ่งค่ะ ผสมแป้งผสมกุยช่ายเรียบร้อยนะคะ ก็ลงทอดในกระทะได้เลย อยากได้กรอบแค่ไหนก็จัดเอาเลยค่ะ อันนี้แบบทำแบบใน Facebook เลยนะ แค่ แค่แบบทอดรอบเดียวกรอบนอกนุ่มใน อืม อันนี้นะ เก็บไว้แบบเนี้ย แล้วเอาไปทอดใหม่อีกรอบ กรอบๆ ก็อร่อย นี่ค่ะวันนี้นะคะ ได้กล้วยดิบมานะคะ หวีละแค่เก้าสิบเยนเองด้วย เลยซื้อมาสองหวีค่ะ เป็นกล้วยดิบ คือมันยังไม่เหลืองนะคะ มันยังเขียว ตอนแรกอะเขียวกว่านี้เนี่ย เนี่ยมันเริ่มสุกละ เริ่มสุกมานิดนึงแล้ว ตอนที่ซื้อมันเขียวกว่านี้นะคะ เนี่ยจะซื้อมาทำกล้วยทอดกับกล้วยบวชชีนะคะ ถ้าเป็นกล้วยสุกเลยมันก็จะเละค่ะ ต้องซื้อแบบเขียวๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ผสมแป้งกล้วยทอดเสร็จแล้วนะคะ สูตรก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ชอบสูตรไหนก็สูตรนั้นเลย แต่ว่าของซิชานะคะ ก็จะไม่มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีกากมะพร้าว เอ้ยไม่ใช่ นี่นะคะ กล้วย อันนี้คือเห็นไหม มันแข็งใช่ไหม ยังดิบอยู่ มันก็จะเป็นเนื้อ โอเค เอามาทำกล้วยทอดได้ นี่ความแข็งของมัน นี่ตอนนี้ก็เมื่อกี้หั่นครึ่งนะ ชิ้นใหญ่ก็ทำแบบสอง สองแบบนะ ทำชิ้นเล็กด้วย เผื่อลูกกิน อันนี้ก็คลุกแป้งแล้วเดี๋ยวเอาไปทอดกันค่ะ นี่ทำกล้วยทอดครั้งแรกนะ กลับด้านนะ นี่ เริ่มเหลืองสวยแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็รอจนสีสวยถูกใจนะ ตักขึ้นได้ โอ้ยอยากชิมแย่แล้วว่ะกล้วยทอดครั้งแรกในญี่ปุ่น ทำเองโอเคตอนนี้คิดว่าสีได้แล้วนะ จะตักขึ้นแล้วนะ ว้าดูสิ น่ากินนะ กล้วยทอดครั้งแรกของชิชานะ น่ากินนะเนี่ย อดใจไม่ไหวนะคะ ไม่รอแล้วขอชิมหน่อยชิ้นหนึ่งร้อนๆนะ นี่ดูสีสิ น่ากินไหมล่ะ เมื่อกี้เนี่ยกรอบด้วยนะ กรอบมากเลย อืม ร้อน อันนี้ไม่ได้ผสมหวานมากนะ เพราะคิดว่าเดี๋ยวกล้วยมันคงหวานอะ เพิ่งทำไปแค่สองลูกเองยังเหลือตั้งสองลูกกล้วย อืม เนื้อกล้วยกำลังดีเลยไม่เละ ชอบเนื้อเนี้ย แป้งกรอบมากเลย ร้อน แต่ว่าไม่ค่อยหวานอะ เดี๋ยวเซตที่สองเติมน้ำตาลเพิ่มดีกว่า แต่ความกรอบกรอบมากเลยค่ะ อร่อย นี่นะ ใส่จานแล้วเรียบร้อย แป้งกรอบมากเลยค่ะ แต่ว่ารสชาตินะ คงต้องเพิ่มเกลือเพิ่มน้ำตาลนิดหน่อย เพราะว่ามันยังไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ตัวแป้งคือกรอบกำลังดีเลยค่ะ ตัวกล้วยก็อร่อยค่ะ ถ้าไม่ชอบรสจัดนะคะ ก็อันเนี้ยกำลังอร่อยเลย กินเพลินๆเลยค่ะ พอดีซิชานะคะ กะส่วนผสมเอาเองค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเข้มข้นนะคะ ไอตะกล้วยทอดโออิชิโออิชิเดสกะฮะโออิชิเดสกะโออิชิเอออาริกาโต อร่อยไหมครับ โออิชิ ทาชิโออิชิเดสกะ โออิชิ
อมน้อง
โออิชิ อบุไนโออิชิเดสกะ
อมน้อง
อบุไนอืมกินใหญ่เลย วันนี้ทำหมูย่างนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เสียบไม้นะ ทำเป็นชิ้นๆกินเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวหมูย่างนะคะ หมูช่ำๆเลย อร่อยไหมคะ
おいしい。
เอาจริงๆ
うん。
อร่อยมาก อันนี้ อันนี้อร่อยใช่ไหมหมูอันนี้
うん。
ไม่ต้องหั่นด้วย อันนี้ซื้อมาเป็นแพ็คแบบหั่นเป็นชิ้นๆแล้ว แค่เอามาหมักอย่างเดียว อร่อยด้วยฉ่ำมาก
วันนี้จะทำกล้วยทับนะคะ ใช้หม้อทอดนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทับค่ะ
かな。さっきどこ、さっきの、さっきがいい。さっきいない。
เค้กขี้โมยไก่
さっきも、
วากาตะ ลูกจะกินเค้กค่ะ
おきがいい。
มาดูหน้าตากันนะ ฮ่าฮ่าน่ากินมาเนี่ย นี่สาจาแล้ววันนี้ก็จะมาราดน้ำกะทิที่ทำไว้นะคะ โอ้โห น่ากินสุดๆไปเลย ใช้กล้วยหอมทำนะคะ กล้วยหอมที่ยัง ไม่ค่อยสุกนะคะ กล้วยหอมแบบเปลือกเขียวนิดๆนะคะ ที่ซื้อมาทำกล้วยทอดแบบเดียวกันเลย เอามาทำกล้วยทับนะคะ น่ากินสุดๆไปเลย ลูกตื่นมาก็เสร็จพอดีนะ เดี๋ยวรอให้มาแปะ ตัวเลขเองนะ วันนี้ก็เอารถมาจัดเรียบร้อยนู่นแต่ชีหลับ เอ๊ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองตัวนี้กันนะคะ ฟองน้ำขจัดคราบหนักนะคะ เห็นมันรีวิวอยู่ เอามาลองบ้างค่ะ อ่ะ ป๊าป๊าโดโซ ไม่ต้องพุชโซปเหรอ
ไม่ตก
จริงเหรอ
อืม
โซโนมามะ
เรื่องมาหมด
เป็นไงคะ ออกไหมคะ โอ้ โอ้ สะอาด โอ้ สะอาดจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ น้ำยาล้างจานอะไรเลย โอ้ สะอาดจริงๆนะเนี่ย แต่ความแตกต่างชัดเลยนะเนี่ย โอ้ย ขาวจั๊วขึ้นมาเลยอะ ดีขึ้นเยอะเลย ที่แน่ๆคราบเหลืองๆหายเกลี้ยงเลยนะคะ เหลือแต่คราบดำฝังลึกเนี่ย ดูดูข้างในข้างในที่เมื่อกี้ทำเสร็จแล้ว ชิตะชิตะแบบปะนี่ เห็นไหมเออ มันเอาออกจริง ดีงามเนี่ยจะเอาไว้ไปขัดกระทะใบสีขาวค่ะ <laughs> จบการรีวิวนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะทำกุ้งหอยแล้วก็เห็ดแชมปิญองย่างนะคะ จะกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เพิ่งตำค่ะ นี่นะคะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเรียบร้อย อยากจะแนะนำมากเลยอะเห็ดแชมปิญองย่างนะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเด็ดมาก อันเนี้ยเคยกินครั้งแรกตอนแบบอยู่ไทยนะ แบบไปเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อนทุกปีใช่ป่ะ แล้วก็แบบเออ เอาเห็ดมาลองย่างดูอะไรเงี้ย แล้วก็เอามากิน เฮ้ย อร่อยเฉย หลังจากนั้นก็ติดเลยจ้า ซื้อเห็ดแชมปิญองมาย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันใหญ่เลยจ้า อร่อยจริงๆนะ ต้องไปลอง อืมโคตรเด็ดอ่ะ